และคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลก พร้อมใจกัน รวมบุญกุศล อันเกิดจากการเจริญภาวนา ที่ได้บำเพ็ญร่วมกัน เป็นสมานฉันท์ ถวายพระพรชัยมงคล และถวายพระราชกุศลแด่ พระบาทสมเด็จพระปรมินทร รามาธิบดีศรีสินทร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันฉัตรมงคล ในพิธีบรมราชาภิเษก 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ขอถวายพระพรชัยมงคล ขอพลานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัย อีกทั้งพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า โปรดอภิบาล รักษา ให้ทรงพระเจริญ ด้วยจตุรพิธพรชัย ทรงพระเกษมสำราญ พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล มีพระราชประสงค์จำนงใด จงสฤษดั่งพระราชหฤทัยปรารถนา สถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้าเหล่าพสกนิกรชาวไทย ตลอดกาลนานเทอญ สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธามิสัพโส เตอัทรตาจุสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน โรคาสุขิตาโหทัสหสัพเพยาติภิ สัพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต
สาธุ
แล้วเรากล่าวคำลาเข้าพระด้วยคำว่าเสสังมังคลังยาจามะพร้อมกันนะ เส
เสสังมังคลังยาจามะ
สังมังคลังยาจามะ